พระจันทร์เต็มดวงมาให้ทุกคนเบิ่งค่ะ มองมาจากหน้าต่างยายเจิมเห็นก็เลยฟ้าวมาถ่ายเลยค่ะ โอ้ยมีนกบินพร้อมค่ะทุกคน ภาพในโทรศัพท์ก็จะบ่ค่อยสวยปานใดเนาะค่ะ แต่ว่านอกโทรศัพท์นี่สวยมากเลยค่ะ ให้ทุกคนดูนะคะ ให้ทุกคนโชคดีนะคะ พระจันทร์เต็มดวงค่ะ ยามคืนนี้เพิ่นก็สิว่าสิมีแสง แสงเหนือแสงหยัง ก็สิออกมาเบิ่งว่าสิมีบ่ยายเจิมกับพระเอกสิพามาเบิ่งเด้อค่ะ พระเอกพามาเบิ่งดวงจันทร์ค่ะทุกคน พระจันทร์อีหยังเพิ่นบอกว่าสิมีไอ้แสงอีหยังบุแล่นเทิงฟ้าว่าซั่น พระเอกก็ฟ้าวพามาพู้น พระเอก <laughs> พระเอกย่างหนีบ่นี่ค่ะทุกคน ฟ้าวพามาเบิ่งหยังพระเอก ย่างไปไส เปิดแฟลชอยู่นี่น่ะ เห็นบ่ พระจันทร์ ดวงจันทร์ มีดอกพระเอกไป กลับปะ ปะ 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 <laughs> เจ้า ปะ ปะ ติจอบเบิ่งเบิดคืนเลยติพระเอก ไป ต้องเบิ่งดอก พาทุกคนมาเบิ่งแม่น้ำค่ะ ต้นไม้ก็ใบไม้หล่นหมดแล้วค่ะ เห็ดเกิดหลายหลายค่ะทุกคน จักก็เห็ดอีหยังกะด้อกะเดี้ย เบิ่งดูพอเห็ดแม่ เบลอบลาอยู่เนาะค่ะ จะแม่นงามนี่ เห็ด มายายเจิมจะเอาไม้เขี่ยให้เบิ่งค่ะ บ่จับดอกค่ะ บ่ได้ใส่ถุงมือ นี่มันเป็นจั่งซี้ เห็ด ตาแซ่บเนาะ <laughs> เบลอบลาอยู่เลยค่ะ จะแม่นเบิดเด้นี่ นี่ ทางนี้ เทิงบ้านแฮ่งบ่อึดบ่อยากค่ะ มันเกิดธรรมชาติแล้วเนาะค่ะทุกคน มันป่าชุ่ม มันก็เกิดละเห็ดนะ แต่เห็ดอะไรเราก็ถ่ายให้ทุกคนดูซื่อๆนั่นละ บ่เก็บกินดอกค่ะ ไปค่ะ ไปเบิ่งแม่น้ำใกล้ๆ แม่น้ำที่สวย แม่น้ำที่เงียบสงบค่ะ ใบไม้ก็หล่นเต็มเลยค่ะ ถ่ายคลิปป่าๆไว้ทุกคนเบิ่งก่อน แล้วก็จะไม่ได้เห็นป่าๆแล้วนะ จะไปเห็นแต่ในเมืองนะ เห็นแต่ความวุ่นวายนะคะ ไม่มีเงียบๆแบบนี้นะคะ เบิ่งดูทุกคนงามงาม ไหมคะ ใบไม้ค่ะ ร่วงลงมา งามงามค่ะ เบิ่งเอา แดงอันตรายนี่แหม เห็ด ต้องเว้าดอกค่ะ เบิ่งวิวไปโลด เสียงรถไฟอยู่ฝั่งพุ้น น้ำใสใสค่ะ ใสจริงๆเลยนะคะ พุ้นนะ ท้องฟ้าก็สวยค่ะ นี่ อันนี้ยังหล่นยังบ่เบิดเลยค่ะ ต้นแก่มันก็จะหล่นก่อนน่ะ ต้นอ่อนก็ยังเหลืออยู่ค่ะ เสียงรถไฟ ให้เบิ่งทางบ้านอีกค่ะ ดูวิวแม่น้ำแล้วก็ไปดูบนบ้านอีกนะคะ ธรรมชาติให้ทุกคนดูค่ะ หล่นเกือบเบิดแล้วค่ะ ต้นอันนี้ ใบงามๆเนี่ย อุ้ย จะแม่นงามเนาะ เบิ่งดู ทุกคน เหลือง สีเหลืองสีทอง มาเบิ่งดอกไม้นำค่ะ ดอกไม้ก็ยังเหลือให้ได้ชมอยู่ค่ะ นี่ ดอกอันนี้ค่ะ ผักก็ได้เก็บกินไปเรื่อยๆเด้อค่ะ ผักยายเจิมนะ ผักสลัด อันนี้ก็ผักสลัดค่ะ นี่ผักสลัดเห็นบ่ เก็บไอ้ใบมันไปกินแล้วยอดมันก็ยังเหลืออยู่มันก็แตกขึ้นมาให้ได้กินเรื่อยๆแล้วค่ะเนี่ย ผักสลัดผักชีจีนผักชีลาวนี่ค่ะ แล้วนี้ก็ผักขึ้นช่ายค่ะ นี่ขึ้นช่าย อุ้ยมางามแต่ทุกคนเบิ่งดู อุ้ยแดดออกแล้วแม่ ฝั่งนี้งามเนาะค่ะเอา ขยับออกจักหน่อยก่อน จะได้เห็นวิวสวยๆค่ะ บ่ต้องเบื่อดอกเด้อค่ะยายเจิมพาเบิ่งไอ้ธรรมชาตินี่ล่ะ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดคลิปอีหยังก็เฮ็ดธรรมชาติเพราะว่าอยู่ยายเจิมอยู่ในป่าเนาะค่ะก็สิเห็นป่าๆนี่ล่ะค่ะ นี่ผักสลัดก็ฝั่งนี้ก็แก่แล้วแต่กินได้ค่ะ เอาไปลวก เอาไปนึ่งใส่ปลาค่ะแซ่บค่ะ แล้วสิย่างไปเบิ่งเห็ดป่า นี่ก็น่ามีบ่ เดี๋ยวค่อยไปเอาคลิปนี้ไอ้ วิวสวยงามให้ทุกคนเบิ่งแค่นี้ก่อนค่ะ อันดอกไม้นี่ก็ยังเหลืออยู่ค่ะในกระถางนี่ นี่ค่ะดอกไม้ เอาคลิปนี้ก็สิพอแค่นี้เด้อค่ะคลิปนี้ก็บ่ต้องเห็นหน้ายายเจิมดอกเบิ่งแต่ภาพฟังแต่เสียงไปค่ะ แล้วก็ เมื่อคืนนี้ก็พาไปเบิ่งอันพระเอกพาไปเบิ่งอันพระจันทร์เต็มดวง แล้วก็ว่าสิมีแสงก็บ่เห็นมีแสงเนาะ ก็เลยได้ให้เอาลงให้ทุกคนเบิ่งนั่นล่ะค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายเจิม กับพระเอกสเตฟานนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye.